ไฟลุก ใบเฟิร์น อัญชสา ปล่อยทีเด็ดเผ็ดแซบในชุดบิกินี่สีม่วง ความเซ็กซี่เตะตาแต่สามียังไม่อนุมัติ หลังจากที่ก้าวผ่านกระแสดราม่าและคำบูลลี่เรื่องสรีระมาได้ลัวนางเอกสาว ใบเฟิร์น อัญชสา มงคลสมัย ก็มีความมั่นใจกล้าที่จะเปิดมุมสวยแซ่บออกมาให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ติดตามอยู่เรื่อยๆ เลยก็ว่าได้ ทิมพิธา เปิดโพสต์เผยภูมิใจในตัวลูกสาว ขอบคุณ น้องพิพิม ที่ตามพ่อไปทุกที่ ดีเจมะตูม ทุ่มซื้อทองรับขวัญลูกสาว แอร์ แต่แอบพีคตรงประโยคสุดท้าย เบนซ์ ปุณยาพร โชว์มุมหวานอยู่ดีๆก็มีชาวเน็ตเตือนอวดเยอะระวังโดนคนอื่นงับ อย่างล่าสุด วันที่ 23 สิงหาคม 2566 ขณะที่กำลังเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ต่างประเทศ สาวเจ้าก็ได้เปิดโพสต์อวดโหมดเซ็กซี่ขยี้ใจ โชว์หุ่นแซ่บเสียในชุดบิกินี่สีม่วงละมุนให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าสามียังไม่แอปโพรฟซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆแห่เข้ามากดโลกและสาดไฟลุกให้รัวๆ พร้อมกับแห่คอมเมนต์กันสนั่นเช่น ดี มันต้องแบบนี้ สุดแดด เผ็ดแบบพริก100 เม็ด สวยมากเจ้ แซ่บบบบมากแม้ หูยดีมาก พี่บอมเหลาไม้เรียวรอ เซ็กซี่ และอื่นๆ ขณะที่ทางด้าน บอมดนุภพสามีหลังจากที่ได้เห็นความเผ็ดแซ่บของภรรยาแล้ว ก็ไม่วายเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า แน่แน่แน่